โอเค ถ้าเราดูตอนนี้ก็ภาพไม่ได้กระตุกแล้วนะครับ หลังจากที่เราปรับเป็น High Frame Rate นะครับ ปรับเป็น High Frame Rate เนี่ยปกติแล้วนะครับ ไม่มีกระตุกนะ เฮ้ย มีคนป่วนปลาป่วน buff เราว่า แต่ทีมเราไม่มานะครับ โอ้โห ทีมเราก็ test เหมือนกันนะครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว จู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  อุ้ย เอ้า แบบนี้ได้เหรอ อะไรวะเนี่ย
เพื่อนๆที่ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมครับกดไลค์ให้กับคลิปนี้และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอย่างเป็นพิเศษครับกดขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงนี้ครับพอเพื่อนๆกดปุ่มนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้และใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆครับจะขึ้นคอมเมนต์และเป็นจำนวนเงินเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุด
และสำหรับแพ็กเกมใหม่ล่าสุดครับสำหรับเอกาลอนจีตอนนี้ก็มีแพ็กทาง OverTopup จัดให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับก็ดูราคากันได้นะครับราคาทางซ้ายมือเนี่ยก็คือราคาเพชรและก็ราคาแต้มไมล์ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือราคาจริงที่เราต้องเติมเข้านะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองแน่นอนครับสำหรับ OverTopup ครับ
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับไปเล่นเกมสำหรับเกมของคนไทยครับเกม MOBA นะครับผมเป็น MOBA NFT ครับกับ Evermoon NFT นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวมาถึงหน้าเลือกตัวกันเลยทีเดียวครับ เราจะเล่นอะไรเราก็เลือกกันเลยนะครับสำหรับผมจะเล่นตัวนี้ละกัน นี่คือรองตาแรกเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานได้อัปเดต patch ใหม่ และวันนี้ได้เปิด Alpha Version นะครับหรือทดสอบแบบอย่างเป็นทางการเลยนะ ก็คือ reset rank ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มาพร้อมแคมเปญพิเศษครับ แคมเปญพิเศษคืออะไรครับผมก็มีการแจก NFT ด้วยนะครับ แจก NFT แล้วก็แจกตัวเหรียญด้วยนะ กิจกรรมนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปครับ ตอนนี้ก็คือเราเข้าไปเข้าเล่นก่อนนะครับ ว่าตัวเกมตอนนี้มีบั๊กอะไรบ้าง ก็ตัวเกมถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่เปิดตอนแรกนะครับ ที่ล่มไปแล้วสองครั้งนะ เพราะว่าเกมเนี่ยมีบั๊กเยอะนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูครับ interface ตัวหน้าเกม ก็ถ้าถามว่านะครับจากที่ผมสัมผัสมาแล้วมันภาพมันจะเหมือนแบบกระตุกใช่ป่ะอ่ะเพื่อนๆหลายคนที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นภาพแบบกระตุกนะ นี่เห็นไหมเวลาเดินนะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาเดินภาพมันก็ยังไม่ได้ smooth อะไรนะครับ นี่ผมก็จะตั้ง skill ไปก่อนนะครับอ่า skill ได้ปกตินะ แต่คราวก่อนไม่ได้นะครับ ถ้าเราดู ping ping สามสิบหกนะครับผมอ่ะอันนี้ฟาร์มนะครับ โอ้โห เอฟเฟกต์เสียงไม่มีนะครับ เอฟเฟกต์เสียงทำไงอ่ะ <laughs> ขอดูเอฟเฟกต์เสียงหน่อย อ่ะ เอฟเฟกต์เสียงไม่เห็นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดแบบ High Frame Rate นะ จะ on แบบ High Frame Rate ดูนะครับ ลักษณะเป็นยังไงบ้างอ่าตืดๆอันนี้ off on อ่าตัวเสียงไม่มีนะครับตัวเสียงไม่มีนะโอเค เดี๋ยวเราดูกันก่อนแล้วกันนะครับผมมีใส่ skill สองอ่าเอฟเฟกต์เสียง skill ไม่มีนะครับมัน คือแบบว่ายังไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราขอดูของนะครับ jungle jungle ไม่ออกนะครับแสดงว่าผมไม่ได้เอาในส่วนของ rune มานะครับผมโอเคเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดจะแตกจะแตก โอเค อ่ะเดี๋ยวออกของธรรมดาครับออกของธรรมดาไปก่อนตอนนี้คือออกของธรรมดาได้นะครับ อันนี้ปั๊บบูอ่าบับบูเราอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะปุ๊บใส่ skill สองเข้าไปครับผมแล้วก็พุ่งชูแงบแงบอันนี้เป็นตัว assassin นะแต่ว่าผมไม่ได้เอาตัว jungle มานะครับผม <laughs> เลยออกของฟ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับอ่า test แค่ test เฉยๆครับอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวเล่นจริงค่อยว่ากันนะครับเรื่องจริงจังกับของ อันนี้ test ให้เพื่อนดูเฉยๆนะครับปึ๊บปั๊บนี่ไงโอ้โหเท่ว่ะวินี่มี stun ด้วยนะครับ skill สองโอเคได้อยู่นะโอเคถ้าเราดูตอนนี้ก็ภาพไม่ได้กระตุกแล้วนะครับหลังจากที่เราปรับเป็น High Frame Rate นะครับปรับเป็น High Frame Rate เนี่ยปกติแล้วนะครับไม่มีกระตุกนะเฮ้ยมีคนป่วนปลาป่วน buff เราว่าแต่ทีมเราไม่มานะครับโอ้โห ทีมเราก็ test เหมือนกันนะครับผมไปแล้วไปแล้ว โอ้โหจูจูจู อุ้ยเอ้า แบบนี้ได้เหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยจุ๊บนี่ไงนี่ไงชุบชุบชุบ ulti มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่ไงเราได้คิวอ่ะเฮ้ยเม็ดเม็ดอู้มันแรงเม็ดอะ <laughs> คือแรงไปเปล่าเพื่อน คือตัว skill มันก็จะมีสาม skill นะครับคือไม่ได้มีมีเยอะอะไรขนาดนั้นนะเออตาม MOBA เลยครับ นี่นะ แต่ผมว่าน่าจะเอา skill มาอีกนะผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะครับ เอาว่าเอาว่าว่าเฮ้ยนี่นี่นี่ก็ได้เล่นจบไปแล้วนะครับก็สรุปทุกอย่างออกมาก็เหมือนกันกับอย่างที่เราเคยเล่น MOBA นะอ่าอย่างเกม MOBA ทุกอย่างครับก็จะมีสรุปทุกอย่างการต่อสู้การ kill ว่าใคร kill ได้เท่าไหร่ใคร เอ็ม วี พี นะครับก็มีเหมือนกันเลยนะโอเคเราจะกลับเข้าเมนูครับเมนูก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับไปอัปโหลด patch ใหม่ด้วยนะครับ patch ใหม่ก็เพิ่งปล่อยเมื่อวานนะครับสำหรับอ่าสำหรับนะครับกิจกรรมเนาะกิจกรรมก็นี่ก็คือเป็นตัวกิจกรรม Evermoon นะครับที่เปิดมาพร้อมกันกับ patch ใหม่หรือ Alpha ที่เปิด test เมื่อวานนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เรามาดูกันได้เลยครับก็จะมีตัวอ่าของรางวัลนะครับวิธีเข้าร่วมอ่าเดี๋ยวผมจะพูดไปทีละอย่างแล้วกันนะครับวิธีเข้าร่วมเนี่ยให้เราแชร์นะครับแชร์อะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะแล้วก็ใส่แฮชแท็กดีๆนะครับใส่แฮชแท็กลงบนโซเชียลมีเดียครับอ่าอะไรก็ได้ครับหรือจะเป็นข้อความถ่ายรูปนะครับอัดวิดีโอก็ได้ครับในกลุ่มในเฟซในเพจอะไรก็แล้วแต่ครับผมอ่ะก็คือไปแชร์นะครับแชร์กิจกรรมนี้แล้วก็ส่งผลงานนะครับนี่นะไม่จำกัดการโพสต์นะครับไม่จำกัดการโพสต์คือเราสามารถไปโพสต์ไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราเนาะโอเคแล้วจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเชิญเพื่อนเข้าร่วมนะครับเชิญเพื่อนเข้าร่วมก็คือ อ่าเราเอาลิงก์ไหนไปเชิญนะครับลิงก์คือให้เราใส่กระเป๋า MetaMask เราตรงนี้นะครับที่เราคิดว่าเราจะเล่นเกมนี้เนาะอ่าเผื่อเราได้ของรางวัลที่เป็น Reward NFT นะครับก็ใส่ MetaMask ตรงนี้เข้าไปครับกระเป๋าแล้วก็มันจะเปิดลิงก์เชิญตรงนี้ครับผมเราค่อยก๊อปลิงก์ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกันครับผมให้เราไปเอากระเป๋า MetaMask นะที่เราจะเล่นนะครับมาใส่เนาะ พอเรา ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่นะก็เราเนี่ยสามารถโพสต์ได้อีกนะครับเราสามารถโพสต์ได้อีกนะก็คือไม่จำกัดเลยนะครับการแชร์โพสต์ตรงนี้นะแล้วก็เรามาทำอย่างอื่นครับผมรับโบนัสอย่างเงี้ยครับผมนี่นะอ่ารับโบนัสสิบรายการนะครับหากคุณเข้าร่วม ผ่านลิงก์นะครับไปที่ผ่านลิงก์อัลฟานะครับปึ๊บ โอ้กิจกรรมเยอะมากนะครับมันก็เด้งมาอีกกิจกรรมหนึ่งเลยนะอ่ากิจกรรมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เขาจะแจกกล่อง NFT อีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะก็คือว่าให้เราเนี่ยเข้าร่วมนะครับเล่นเกม Alpha นะครับของเขานะก็จะมีรางวัลตามนี้เลยครับอ่า อ่าอันดับหนึ่งถึงห้าร้อยเนี่ยได้ห้าดอลลาร์นะครับมูลค่าของปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะก็พอเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วครับมันก็จะมีช่องคำว่าแนะนำพิเศษก็คือให้เราเอาลิงก์นี้ครับไปเชิญเพื่อนจะเชิญใครก็ได้ครับเข้ามาพอเราเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็จะคะแนนของเรามันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับมันก็จะเข้าไปชิงอันดับกับเพื่อนๆได้และทีนี้เรามาดูของรางวัลครับก็คือสิบผู้เล่นนะครับหรือสิบอ่าคนที่ชนะนะสิบคนที่ชนะเนี่ยก็จะได้รางวัลไปครับห้าสิบดอลลาร์นะครับอ่าห้าสิบดอลลาร์เลยนะแล้วก็ได้ whitelist เลยครับอ่า whitelist นะหรือเป็นบัญชีที่สามารถเข้าเล่นก่อนเพื่อนได้อะไรแบบนี้ครับพอตัวเกมจะให้ผู้เล่นนะครับเปิดก่อนล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆก็จะได้ whitelist หรือซื้อเหรียญล่วงหน้านะครับ ถ้ามีการขายเหรียญขึ้นมานะครับล่วงหน้าเนี่ยเราถ้าเราได้ whitelist ตัวนี้เราก็จะมีสิทธิ์นะครับในการซื้อเหรียญไว้ก่อนก็ได้อะไรแบบนี้ครับอันนี้เป็นเรื่องในอนาคตนะครับ สิ่งที่เราจะได้จริงๆครับก็คือ Genesis นะ Hero นะครับที่เป็น NFT นะเป็นแคปซูล NFT เลยนะครับห้าสิบดอลลาร์และห้าผู้โชคดีนะครับห้าผู้โชคดีเนี่ยที่มีคอมเมนต์สูงสุดนะครับบนนี้เลยนะที่มีคอมเมนต์หรือคะแนนสูงสุดนั่นแหละครับผมคะแนนสูงสุดอันนี้คือสิบผู้ชนะสำหรับโพสต์ที่ชื่นชอบมากที่สุดอันนี้ก็คือห้าผู้ชนะที่มีคอมเมนต์สูงสุดนะครับมีคอมเมนต์สูงสุดนะก็คือได้ห้าสิบดอลลาร์นะแล้วก็เหมือนกันครับอ่า Hero Genesis เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีกล่องนี้เพิ่มขึ้นมาอีกกล่อง Bundle NFT สุดอลังการนะครับแจกให้อีกเหมือนกันครับยี่สิบสามธันวาถึงห้ามกราคมเท่านั้นครับในช่วงระยะเวลาของ Alpha ของเกม MOBA นี้นะครับของเกม MOBA Evermoon ครับโอเคทีนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมแรกเราไปทำกิจกรรมตัวที่สองครับ กิจกรรมนี้ออกเรามาทำกิจกรรมตัวที่สองครับกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมเข้าร่วมนั่นเองครับอ่าก็คือแจก รางวัลนะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์เลยนะโอ้โห กิจกรรมนี้เอาเรื่องครับ ก็คือดาวแค่เราเนี่ยไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับ เราก็จะได้รับกล่องพิเศษแล้วเป็น NFT นะครับอ่าแล้วเราก็จะมาชิงกันตรงนี้ครับ ก็คือยิ่งเราเชิญเพื่อนได้เยอะนะครับ เราก็จะมีมูลค่าตรงนี้ได้ครับ ติดอันดับนะอันดับ top ร้อยนะรางวัลนี้เรายังมีสิทธิ์นะครับผมอย่างน้อยก็ห้าดอลลาร์ก็ยังได้นะ เออ อยากได้นะครับผมอ่ะระยะเวลาครับเรามาดูครับกิจกรรมนี้วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมครับอืมระยะยาวนานมากเลยนะครับถามว่าระยะเนี่ยยาวนานโคตรๆเลยนะครับ สามสิบเอ็ด มกราคม และประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับผมนี่นะจะประกาศเลยนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็เดือนหน้าเลยครับ อันนี้ก็คือเราทำไว้ก่อนไม่เสียหายอยู่แล้วครับผมอ่าโอเค ก็เยอะแยะมากมายครับ ไปดาวน์โหลดนะครับอ่าใน Google App Store Store อะไรเนี่ยครับผมเราติดตั้งก่อนอะไรแบบนี้ได้ครับผมอ่าเห็นไหมก็จะติ๊กถูกทำทุกอย่างให้หมดครับ และสุดท้ายก็จะหยุดอยู่ที่เชิญเพื่อนนั่นเองครับ เอาลิงก์นี้ไปเชิญเพื่อนครับ เราก็จะได้คะแนนตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ โอเคนะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสำหรับกิจกรรมเกม Evermoon ครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปโหลดเล่นได้นะ ตอนนี้ก็คือถามว่าบั๊กยังมีไหมก็ยังมีนะ เล็กน้อยนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้ เพื่อนก็มาเล่นได้ครับ เผื่ออาจจะได้รางวัลตัวนี้ไปนะครับสำหรับรางวัล Evermoon นะครับชิงแรงเนาะผมไม่ แน่ใจนะครับว่าเขาจะให้เราจริง ๆ หรือเปล่านะครับไอตัวที่เราเล่นในเกมนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่ผมพูดเมื่อกี้คือได้จริง โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย